ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดรูดสองกับสามนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสองนะครับเด่นๆนะครับ ก็จะมีศูนย์ สองนะครับ สอง หนึ่งนะครับ สี่ สอง แล้วก็หก สองนะครับสำหรับเด่นสองนะครับสำหรับเด่นสามนะครับ ก็จะมีสาม ศูนย์นะครับ สาม หนึ่ง สาม สอง แล้วก็ หก สามนะครับสำหรับเด่นสามนะครับ สำหรับนะครับผมตัวเลขแนวทางชุดสามตัวเด่นๆนะครับ ก็จะมีห้า สาม สองนะครับ ห้า สาม สอง หก สอง หก สามนะครับ แล้วก็สาม สี่ สองนะครับ แล้วก็ สี่ ศูนย์ สองนะครับ แล้วก็สาม สอง สอง หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นสามตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็จะมีสอง สอง สาม สาม หก หก เก้า เก้านะครับ สำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ห้านะครับผมกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันไลฟ์สดเม็ดเดียวห้าโมงเช้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ